กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋าแนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลงมีเข้ามีออก ปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋าแอดมินก็จะพามาในแนวทางนะคะฮานอยโค้งสุดท้ายนะคะ พี่น้อง ตัวเลขก็โอกาสเข้าก็ยากมากเลยนะคะ โอกาสหลุดก็ง่ายจริงๆนะคะ แค่3คู่เน้นๆนะคะ พี่น้องหรือจะเอาตัวกันไปด้วยเฮ้พี่น้อง หลุดหลายวันแล้วนะคะ ถ้าวันนี้ไม่มาอีกนะ ถ้าวันนี้หลุดอีกนะ ก็คงจะไม่ลงให้แอดมินพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วเนาะพี่น้องจ๋าบางทีเราตามไปเนาะเราไม่เข้าก็เสียความรู้สึกนะคะแอดมินก็เป็นคนอัดคลิปนะคะ ก็ถ้าไม่เข้าก็เสียใจเหมือนกันนะคะ ก็อยากให้มาเนาะก็จะมีนะคะ83แน่ว่าจะเอา85นะคะ08 05นะคะ ไปคู่หนึ่งนะคะจะเอา85นะคะพี่น้อง นี่ตัวเกินให้นะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะ ก็จดไว้ แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า